วิสุวิสุรณทาย มิทาสกเรนะ พุทธมยังบันเต วิสุ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
มิ
ธัมมังสรณังกัจฉามิ
สั
สรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง ธัมมัสสวนกา โล ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
โย วิวัชชันตุสัพพะโร ภะ วิวายุวันนาสุขัง
บริการกองอาสารักษาในจังหวัดแพร่ได้นำกำลังพล
อารักษาดินแดนจังหวัดแพร่ที่เคารพ ผมนายแพร่จังหวัดแพร่ ขอกราบขอบคุณท่าน ผู้บังคับการ155จำนวนทั้งสิ้น76นาย เพื่อปฏิบัติภารกิจการให้บริการช่วยเหลือประชาชนตลอดจนการ กรุงเทพมหานครซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และพิจารณามอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรอส.รวมทั้ง
สถาปนากองอาสารักษาดินแดน ได้เวียนมาบรรจบครบรอบเป็นปีที่ 58 ปลายปีพุทธศักราช 2554 ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากหลามทั่วไปอย่างมาก การอยู่รอดของประเทศชาติส่วนหนึ่งนั้น เราต้องทำสงคราม สมัยนั้นถ้าจำได้ ก็จะมีกลุ่มบุคคลที่เป็นคนไทยที่ทำการช่วยการ